ลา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  เอ๊ะ นั้นตัวอะไรน่ะ มีสีชมพูกำลังแหวกว่ายอยู่ในท้องทะเล สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิณรัมภาบัวสวง เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสมภาพัฒนา วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง โลมาสีชมพู เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ในท้องทะเลแห่งหนึ่ง มีลูกโลมาและแม่โลมากำลังแหวกว่ายในท้องทะเล ลูกโลมากำลังกินนมแม่ มันเอาหัวซุกลงไปใต้ท้องแม่ และดูดนมแม่อย่างอร็ดอร่อย จุบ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  มีอยู่วันหนึ่ง แม่โลมาและลูกโลมาว่ายน้ำออกหาอาหารในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ลูกโลมาเห็นโลมาตัวอื่นๆมีสีชมพูเลยถามแม่ว่า แม่จ๊ะ ทำไมหนูถึงตัวดำปิ๊ดปีแบบนี้ล่ะจ๊ะ แม่ยิ้มและตอบ เมื่อลูกโตขึ้น ผิวของลูกก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเองจ้ะ ลูกโลมาและแม่โลมาว่ายน้ำออกหาอาหาร ลูกโลมาดันว่ายน้ำไปเจอถุงพลาสติกถุงหนึ่ง แต่คิดว่าเป็นปลาที่สามารถกินได้ เอ๊ะ นั่นตัวอะไรน่ะ กินได้หรือเปล่านะ แม่โลมารีบห้าม อย่านะลูก นั่นคือถุงพลาสติกที่คนทิ้งลงมา ตอนนี้แม่โลมากับลูกโลมาไม่อยากอยู่ในทะเลแห่งนี้อีกแล้ว เพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ขยะ แม่โลมาและลูกโลมาพยายามว่ายน้ำหลบหลีกขยะ แต่ลูกโลมาดันพลาด เอาหางของลูกโลมาไปติดกับอวนเก่าๆปากหนึ่งที่ชาวประมงทำตกลงมา ลูกโลมาส่งเสียงวีดวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ และระหว่างนั้นมีเรือลำหนึ่งแล่นผ่านมาพอดี แม่โลมากระโดดขึ้น กระโดดลง กระโดดขึ้น กระโดดลง เพื่อขอความช่วยเหลือ คนขับเรือรีบกระโดดลงมา เอาอวนปากนั้นออกจากหางโลมาได้ โลมาส่งเสียงวีดวีดเพื่อขอบคุณ ขณะนั้นมีนักท่องเที่ยวกำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่ และได้โพสต์คลิปนั้นลงอินเทอร์เน็ต ชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวรวมถึงชาวบ้านต่างๆ พากันมาเก็บขยะ เก็บขยะ เก็บขยะ บางคนเก็บถุงพลาสติกที่ร่วงหล่นอยู่บน พื้นน้ำ บางคนเก็บ ขวดกระป๋องต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในทราย ชาวบ้านก็พากันเก็บถุงพลาสติก ที่คนทิ้งลงมา หลายปีผ่านมา โลมาตัวนั้นได้เติบใหญ่กลายเป็นโลมาสีชมพูน่ารัก และทะเลแห่งนั้นก็ไม่มีขยะอีกเลย ฝูงโลมาแหวกว่ายกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดกับเราว่า พวกเราควรอนุรักษ์ทะเลของเราไว้ ไม่ให้ใครมาทิ้งขยะ แบบนี้ลงทะเล รวมถึงขวดกระป๋องหรือขยะต่างๆหลายชนิด เราไม่ควรทิ้งขยะลงทะเล และ ถ้าเกิดเราทิ้งขยะลงทะเล เพราะทะเลเป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลทั้งหลาย ขอบคุณค่ะ